และตอนนี้ก็ถึงเวลาการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับก็คือจะเป็นการอัปเดต patch ใหม่นั่นเองนี่ก่อนนี้เวลา 11 โมงตรงนะครับจะมีการอัปเดต patch ใหม่ในวันนี้ 25 พฤษภาคมนะครับจะมีอะไรอัปเดตใหม่กันบ้างเดี๋ยวเรามาดูรูปที่เขาเป็นแบนเนอร์มาให้ดูดีกว่านะครับนี่มีการปิดปรับปรุงชั่วคราวตัดซ้ายสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็จะเห็นได้ว่าจะมีตัวละครปริศนาตัวนี้หรือว่าจะเป็นผู้ชายตัวนี้นะครับคือใครนะครับนั่นก็คือจะเป็นตัวละครใหม่นั่นเองซึ่งมี skill โดรนสังหารนั่นเองนะครับซึ่งโคตรจะโกงแล้วก็ไม่คิดเลยว่ามันจะโกงขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็แบบเข้าไปสังหารศัตรูโดยแบบใช้ skill อ่ะคุณผู้ชมครับโคตรโกงนะครับแล้วก็จะมีตัวอัปเดตเป็นของรางวัลใหม่นะครับซีซั่น 13 นั่นเองClash Squad นั่นเองโหมด 4v4 เขาจะรับไปเลยนะครับเป็นตัวนี้นี่เป็นปืน M14 Golden นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการอัปเดตทักษะตัวละครใหม่เช่นเดียวกันนะครับนี่ตัวละครก็จะถูกปรับนะครับอย่างเช่นโครโนเนี่ยก็ถูกปรับเช่นเดียวกันนะครับนี่ถูกปรับ cooldown นะครับถูกปรับในทางที่ดีขึ้นนะครับจาก cooldown 120 วิเหลือเพียงแค่ 110 วิเท่านั้นนะครับครับก็ถือเรียกได้ว่าก็เป็นตัวละครที่แบบหลายๆคนยังเป็นที่น่าสนใจอยู่แล้วก็มีการปรับให้มันดีกว่าเดิมนะครับแต่ว่าทำไมเขาถึงไม่เอารูปโคโนมาแต่เป็นรูปสีขาวแบบนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้ก็น่าสงสัยอยู่เหมือนกันนะต่อมานะครับจะเป็นอาวุธใหม่นะครับ M24 Sniper ใหม่นะครับนี่พร้อมให้ใช้งานแล้วในโหมด Battle Royale นะครับแล้วก็โหมด Clash Squad นะครับก็ต้องไปลองเล่นกันแล้วนะครับใน patch ใหม่นอกจากนี้ก็จะมีการปรับปรุงระบบใหม่นะครับทำให้เราสามารถ mark บนแผนที่ได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็คือเราสามารถ mark ในขณะที่เราล้มอยู่ได้เช่นเดียวกันนะครับกดค้างเพื่อ mark ได้เหมือนกันนะครับครับอันนี้ก็ทำให้เราสะดวกยิ่งขึ้นแล้วก็ดีกว่าเดิมนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีอัปเกรดระบบอุปกรณ์นะครับนี่ในโหมด 4v4 ก็จะสามารถอัปเกรดได้นะครับไม่ต้องแบบซื้อทิ้งซื้อขว้างนะครับในเลเวล2ก็อัพไปเลเวล3ไปเลยสิครับ โหแล้วก็มีการโหมด Bomb Squad ใหม่เร็วๆนี้นะครับผู้ชมครับต้องรอติดตามนะเป็นโหมดวางระเบิดที่เป็นแบบใหม่นั่นเองนะครับงั้นถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่า patch ใหม่มีอะไรกันบ้างจะพาไปดูเต็มๆกันเลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็คือจะมี Rampage เข้ามาด้วยนะครับคิดถึงกันไว้สำหรับ Rampage นะครับขวัญใจหลายๆคนแน่นอนสำหรับ patch นี้ Rampage มาโคตรสุดนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไม่เป็นการเสียเวลาไปดูพร้อมกันเลยนะครับไปกันเลย อย่างแรกเลยเรามาสำรวจในโซนฟรีสไตล์กันดีกว่านะว่ามีลูกเล่นใหม่หรืออะไรน่าสนใจใหม่กันบ้างใน patch นี้นะครับนี่โอ้ ก็เรียกได้ว่าก็น่าจะไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับเท่าที่ผมได้สำรวจมาแล้วนะครับในแชทโซนฟรีสไตล์ก็เหมือนเดิมเลยนะฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับโอ้โหก็หลายๆคนอยากได้อะไรเพิ่มเติมลองคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะว่าอยากให้โซนฟรีสไตล์เป็นแบบไหนหรืออยากให้มีอะไรเพิ่มเติมในโซนฟรีสไตล์ก็คอมเมนต์กันได้นะผมอยากรู้เหมือนกันนะแต่ว่าใน patch นี้เนี่ยมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับระบบใหม่ที่แบบมันทำให้ดียิ่งขึ้นนะครับส่วนฟรีสไตล์ก็ยังไม่ถูกอัปเดตในส่วนตรงนี้นะครับต่อมานะครับก็จะมีสัตว์เลี้ยงน้องคู่หูตัวใหม่นะครับที่มีชื่อว่าฟินนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นตัวฉลามน้อย shark ตัวนี้นั่นเองนะครับนี่ก็ ท่าทางก็คือจะเป็นการถือกระดานโต้คลื่นอยู่นั่นเองนะโหน่ากลัวจัดเลยนะครับ เป็นฉลามน้อยนั่นเองนะครับ skill ของเขาก็คือเมื่อผู้เล่นล้มนะครับหรือว่าโดนกำจัดเนี่ยเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในระยะ 20 เมตร และตัวผู้เล่นเนี่ยก็จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 4% นั่นเองนะครับเป็นระยะเวลา 5 วินาทีนะครับและก็มี cooldown ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็คือเมื่อเราสังหารศัตรู down เนี่ยเราและเพื่อนร่วมทีมก็ได้รับความเร็วในการวิ่งเนี่ยเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับนี่ก็ได้ว่า skill ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ผมลองทดสอบดูแล้วแล้วก็ลองดูแล้วมันไม่ค่อยมีความจำเป็นสักเท่าไหร่เลยนะครับต่อมาเรามาดูตัวละครที่ทั้งหล่อและทั้งโกงกันบ้างดีกว่านะครับโดยตัวละครตัวนี้คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นตอนกดเข้าเกมมาแล้วนะครับก็คือหล่อมากๆนะครับแล้วก็ skill ของเขาก็คือ Send Shock Wave นั่นเองนะครับจะมีการปล่อยโดรนไปหาศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดในระยะ 100 เมตรด้านหน้านั่นเองนะครับโดยจะเป็นการปล่อยคลื่นระเบิดนั่นเองนะครับจากโดรนที่มันถูกส่งไปนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าพอกด skill ปุ๊บมันก็จะเริ่มหาศัตรูที่อยู่ด้านหน้าเราในระยะ 100 เมตรนะครับเมื่อมันเจอปุ๊บมันก็จะวิ่งไปเข้าใส่แล้วก็ทำ damage ทันทีเลยนะครับซึ่งสูงสุดรู้สึกว่าจะเป็น 25 damage นั่นเองนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรจะโกงนะครับใช้ได้ในตอนที่แบบเรายิงศัตรูใกล้จะตายแล้วอะไรประมาณนี้โคตรจะโกงนะครับคุณผู้ชมครับนี่สามารถไปลองเล่นกันได้บอกเลยว่าโคตรโกงนะตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาจะมีการแจกฟรีหรือเปล่าก็คือจะมีระบบลิงก์ให้หรือเปล่าไม่มั่นใจว่าเราสามารถลิงก์ตัวละครนี้เพื่อรับฟรีได้ไหมนะเพราะปกติคุณผู้ชมก็อาจจะทำภารกิจเพื่อรับตัวละครไปหลายตัวแล้วใช่ไหมแต่ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นตัวละครใหม่เนี่ยจะถูกนำมาเข้าร่วมกิจกรรมลิงก์หรือเปล่านะครับ และอัปเดตเล็กๆนะครับก็จะเปลี่ยนตัวหน้าตาเหมือนตัวละครโจเซฟทำให้ดูหล่อขึ้นนะครับแล้วก็อัปเดตตัว ท่าทางของอันโตนิโอเนี่ยให้แบบเท่ยิ่งขึ้นนะครับมีการถือปืน2กระบอกควงแบบนี้เลยนะครับโคตรจะเท่นะครับผู้ชมครับเหมาะกับการทำคลิปอะไรประมาณนี้เลยนะครับเท่จัดๆเลยนะฮะต่อมาก็จะมีอัปเดตเกี่ยวกับห้องแลบมาใหม่นะครับผู้ชมครับซึ่งยังไม่สามารถเข้าได้นะว่าจะเกี่ยวกับการแบบปรับแต่งชุดอะไรประมาณนี้แหละผู้ชมครับก็มีเพิ่มเติมแน่นอนนะครับนอกจากนี้ก็จะมีเกี่ยวกับท่าทางนะครับมาดูที่คอลเลกชันแล้วก็ท่าทางก็จะมีตัวเหมือนแอนิเมชันมาใหม่นะเป็นการเหมือนแปลงร่างแปลงกายอะไรแบบนี้เนี่ยครับแปลงกาย ก็จะทำให้แบบไม่รู้ว่าต้องใช้ตอนไหนนะผมไม่รู้ว่า สวมใส่อุปกรณ์แปลงกายรูปลักษณ์ของคุณก็จะเปลี่ยนแปลงขณะลงเล่นนะครับคุณผู้ชมครับก็ไม่รู้ว่ามันคือยังไงนะสามารถแปลงร่างได้เหรอก็มีวิดีโอเพิ่มเติมนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่าทางหลุดออกมานะแต่ว่าเอฟเฟกต์มันยังไม่สมบูรณ์นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับคร่าวๆนะแต่ว่าถ้าเขาแผ่นมาแล้วเดี๋ยวอัปเดตเสร็จก็จะเอามาให้ดูละกันนะครับต่อมาก็จะเป็นอัปเดต map ใหม่นะครับก็จะเป็นโหมดวางระเบิดนั่นเองนะครับผู้ชมสามารถเจอ map ใหม่นี้ได้ในโหมดวางระเบิดสามารถไปทดสอบเล่นได้นะครับรู้สึกว่าเขาจะยังไม่เปิดมาก่อนนะครับอาจจะแบบทยอยเปิดเรื่อยๆนะครับก็เรียกว่าเป็น map ที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเป็นเมืองที่น่าเล่นมากนะครับก็ไม่น่าแบบจำเจอะไรประมาณนี้ก็แบบไม่เจอพวกบ้านองค์บ้านแอลอะไรประมาณนี้เนี่ยแต่ว่าตอนนี้ยังแบบน่าจะยังพัฒนายังไม่สมบูรณ์นะครับแบบพวกต้นไม้ยังเป็นสี่เหลี่ยมอะไรอยู่เลยนะครับแต่ว่า map นี้สวยมากๆเลยน่าเล่นสุดๆไปเลยนะครับอัปเดต sniper กระบอกใหม่นะครับสามารถเจอได้ในโหมด Clash Squad หรือว่า 4v4 แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นโหมดทั่วไปก็จะมีการ drop ลงใน map แล้วนะครับสามารถไปทดสอบเล่นกันได้นะครับผู้ชมครับก็ลองไปลองเล่นกันดูได้นะครับอัปเดตใหม่ในโหมด Craftland นะครับมีแผนที่มาใหม่ในเกาะแชมเปี้ยนนั่นเองนะครับพร้อมให้คุณผู้ชมได้สร้างสรรค์กันได้แล้วนะครับในโหมดใหม่นะครับก็คือจะเป็น map เกาะแชมเปี้ยนแล้วก็จะมีตัวไอเทมมาใหม่เพิ่มเติมก็คือจะมีแบบพวกหอคอยนั่นเองนะครับหอคอยสังหารนั่นเองแล้วก็จะมีซอมบี้มาแล้วอะไรประมาณนี้โหของมาใหม่เยอะนะครับลองไปลองเล่นกันดูได้นะครับในโหมด Craftland นะครับไปลองสร้างกันดูได้นะสนุกมากกว่าเดิมแน่นอนนะครับและสุดท้ายของคลิปนี้นะครับอัปเกรดระบบ rank ใหม่นะครับของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่ของรางวัลประจำฤดูกาลก็จะเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะครับนี่ก็คือจะมีการแจก skin อาวุธแล้วก็มีชุดโจ๊กเกอร์แจกฟรีนั่นเองนะครับแล้วก็อัปเดตแอนิเมชันประสบการณ์ให้ผู้เล่นเนี่ยได้ตั้งใจเล่นยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็จะมีการแจกของรางวัลเป็นท่าทางนั่นเองนะครับก็จะมีรางวัลท่าทางให้เราเมื่อเราไต่ขึ้น rank Heroic หรือว่า Grandmaster ก็จะมีของรางวัลให้เราฟรีๆนั่นเองนะครับเป็นไงกันบ้างก็จะมีกำลังใจในการเล่นเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับทำให้เราแบบมีกำลังใจในการไต่เนาะปกติแบบไต่แบบไม่จะไต่ทำไมนะแค่แบบแค่โชว์ rank แดงเท่านั้นใช่ไหมก็ไม่มีความหมายเราขึ้น rank แดงเราก็ไม่ได้อะไรแต่ patch นี้ตอบโจทย์คุณผู้ชมแล้วฮะให้คุณผู้ชมสามารถได้รับของรางวัลเป็นท่าทางฟรีๆนะครับคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าแจ่มจริงๆเลยนะ patch นี้นะครับก็ในคลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้ามีอัปเดตอะไรเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบเพิ่มเติมนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put 26s on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weed, but I been dope. Ratchet, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super, super medicated. Said she wanna check the pole, I said, okay, Sarah Palin. Yeah.